พระครูสถิตสมุทรคุณเนี่ย หลวงพ่อหนู ท่านได้ มรณภาพ นะลง อยู่ต่อมาก็ ทางคณะสงฆ์ทางญาติโยมเห็น ว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้วก็ให้อาตมาภาพมาเป็นเจ้าวาดต่อ เมื่อเป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อก็ มาดำเนินการบูรณวัดครั้งใหญ่ โดยซื้อที่ ข้างๆหลังวัด ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ประมาณยี่สิบห้าไร่สองงาน กับสี่ตารางวา เดิมเริ่มแรกที่วัดมีที่อยู่ประมาณแปดไร่ ประมาณไม่ไม่มากกว่าแปดไร่เลย ประมาณสามสิบไร่ ยี่สิบแปดไร่เออยี่สิบแปดไร่ อืม ส่วนที่ลงน้ำไปก็ประมาณสามสิบไร่เอา ทีนี้ก็รักษาเนื้อที่ที่วัด หลวงพ่อท่านอาพาธ ป่วย ป่วยเรื้อรังมาเป็นสิบสิบปี เหมือนกับเรามาเป็นเจ้าวาดแทนท่านนะ มาดูแล กุฏิที่ชำรุดทรุดโทรมมาดูแล กุฏิที่ผุ มาช่วย สอนหนังสือ มาช่วยเป็นเลขา ให้หลวงพ่อมาช่วย พัฒนาวัดมาช่วย สวดพระปาติโมกข์มา เป็น พระพี่เลี้ยงให้พระบวชใหม่ ก็คือทำหน้าที่ดูแล งานต่างๆแทนเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่อ ทีนี้ก็มีโยมสร้างพระประธานมาให้นี่ ลานศิลปะอาภรณ์เนี่ย ที่อำเภอ